อื้อหือชนไหมเนี่ยไม่ชน
แล้ว
เฮ้ยกล้องวงจรปิดมาแล้วโคตรเท่ ติดได้ทุกที่เลยเออ
ใช่ครับ รถกูด
เวลาตีกันแก๊งแก๊งกันนะโอ้โหไอ้เหี้ยมันจัดอะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไปไปไป ซ่อมทีนึงแล้วกันครับ
กูรู้สึกว่าเล่นบนเขาแม่งมันเร้าใจดีว่ะ ว่าแจ็ค อันนี้มึงขึ้นเขาอย่างเดียวปะ
ใช่ครับนิดนึงนิดนึง ใช่ครับ บ๊อบมากับเพื่อนมันมาสองคัน
ใช่เหรอ
มาแล้ว
เออ กูจะไม่พูดแล้วกัน ถือว่าไม่กดดันมึง เฮ้ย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 เฮียเฮ้ยเฮียเฮียเฮียแจ็คเฮ้ยเฮีย เฮียแจ็คเฮียแจ็คไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยแจ็คไอสัตว์
นี่ไอ้นี่หอใหม่ปะคนเนี้ยใช่ปะแซมมี่
ไม่รู้อ่ะ
ครับเก่าเก่าเก่า
เอาใช่ปะ น่าจะไม่นาน
แจ็คอย่าโชว์ว่าเป็นอาถรรพ์ลุงแม็ก ขอร้อง ลุงแม็กนั่งรถใครไม่เคยเกมเลยสัตว์ไอ้ยเกมอย่างเดียวเลย
ไม่หรอก โดนผมไม่ได้ข้างหลังอะผมชิลละตำรวจอะ
ยังไม่เจอรถใหม่เขาอะเดมึงอะ
โหเจอแล้วครับตอนเคสเดียวอะ
ใช่เหรอ
ใช่
เชี่ยโอ้โห โอ้โห สัตว์ เสียวจัด ฮึบ สวยจัด โอ้โห
โหเชี่ยวคมจังวะ
เอออย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เข้าบ้านได้
จากนี้ใช่ไหมครับ โอ้ย ครับ
ไปไปไป
กลับบ้านได้ชิวๆ แมว แต่เย็นค่อยเข้าโค้งก็ได้ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ครับได้ครับ
ยิงไม่โดน เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัตว์เฮ้ยเหี้ยแก๊สมาอีกแล้วไอ้สัตว์แก๊สมาอีกแล้วแก๊ส
อะไรครับ
แก๊สมาระเบิดแก๊ส
ซ่อมไหมครับเนี่ยหรือว่าไง
ซ่อมเลย
ไม่ต้องออกก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะไม่ทันเหรอ
โคตรแรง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 ระเบิดโคตรแรงระเบิดโคตรแรง
ไม่แล้วใครจะไปเปิดประตู
เหลือกี่นาทีอ่ะ
เฮ้ยหน่วยกล้าตายดิมึงปั๊มเลือดดิมึงปั๊มเลือดแล้วสไลด์
ขอไอ้ก็ได้แจ็ค ไม่เงินมึงเดี๋ยวกูจะพาตำรวจไปเหินใหม่กูอยากรู้ว่ากูจะเก็บปะ
เวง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  เวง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 ลบลบลบ
ไม่มึงเอาศพมาจะได้ไม่โดนเกมสองคนกูจะไปลองเหินดู ว่ามันจะตามทันหรือเปล่า
ว่าไม่น่าได้เหินนะ
อีก1 นาทีใช่ไหม
ครึ่งนะครับ
ไปไปไป
ครับไปละ
เจอกัน เอาไอ้สัตว์ จะลองดูว่าเหินนี่เหินได้ปะ กับคันเนี้ย เกมว่ะไอสัตว์ ไม่เหินไม่ได้วะปกติมันเหินได้นะ เทียบ เคลียร์กล่องซ่อมใบแม่ เฮ้ย ดีจีมีทำการเหรอ ไอ้เหี้ยตีสามปิดทุกตีสามจริงๆนะพวกเคียนะ อาวุธน่าหายปะผมไม่รู้ว่าน่าจะหายมั้งสักอันนะ ต้องมีบ้างแหละไอ้เคียมันโดนไปเยอะมากเลยนะเว้ยวันเนี้ย มันโดนแบบเยอะมากอะ วันนี้มันโดนไปประมาณ10 กว่าเคสได้นะ อยากได้ระเบิดแก๊สว่ะ ระเบิดแก๊สมีของประชาชนไหมจะขว้างอัดตู้ปลาแม่งให้หมดเลยสัตว์ เดี๋ยวผมจะดักรอมันอยู่ดีฮะมันปิดทำการก็จริงแต่ผมจะดักรอมัน ยังไงมันก็ต้องหายเว้ยมันอยู่กันเยอะมากอะยังไงแม่งก็ต้องอยู่จุดเราสักจุดหนึ่งอะไม่จุดไหนก็จุดหนึ่งอะ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอเคสใครอะ เหลือเคสใคร
ครับเราต้องไปช่วยโทนี่ที่ไอ้ตรงแลกแต้มเกตอะครับ
โดนเหรอ
โทนี่กำลังใช่กำลังล่อพวกนั้นอยู่แถวๆนั้น
ไปดิ
เซิร์กมา เซิร์ก
ครับลุง
มา
และกระสุนปืนขนาด.380จำนวน4นัด
ใครพูดที่อะไรวะ
สภ.เมืองพัทลุงจับกุมผู้ต้องหา
เขาหาวอตำรวจอยู่นะแล้วก็เปิดวอตำรวจฟังไปด้วย พัทลุงมียาบ้าได้500 เม็ดไปเรียน
แรงจริงว่ะดูดิดูแม่งวิ่งเดไอสัตว์
นี่ของใครอ่ะหอยหนวดเหรอคันนี้ลุง
ของกูไอสัตว์ รถของเจ้าของ
ลุงมีแท็กกี่คันอ่ะ
กูมีแท็ก2 คัน แต่ไม่เคยอยู่กับกูเลยนะแท็กอ่ะ
แต่แท็กลุงไม่เคยขายเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะที่ลุงที่
ขายไปคันนึงไอ้เหี้ยขายไปคันนึงกูน้อยใจใครไม่รู้กูเลยขายไป600,000ไอ้โทนี่อยู่ไหนวะมึงมีเบอร์โทนี่ปะ
แป๊บนึงไม่มีอ่ะ เขาอุ้ม สำเร็จแล้วนี่
หายเฉินอยู่โทรหายเฉินนี่ มีไหม
ไม่มีเบอร์เหมือนกัน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึงอะ
ผมยังตกใจเลยเข้าเมืองวันเนี้ยเข้ามาเยอะจัดนี่ไง ลุงโทรหาผมไหมอ่ะ
เบลแถวนั่น
อุ้มศพต่อหน้าหมอก็โดนแล้ว
เขาก็อุ้มต่อหน้าหมอ
เขา
ฮัลโหลเฉิน เฉิน กดพูดก่อนหนึ่งครั้ง
พี่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินละได้ยินละได้ยินละอยู่ไหนอะ
ตำรวจล้อมอยู่ประมาณ 7-8 คันครับ
อยู่ไหนอะ
อยู่แถวตึกปูนนะครับไอ้ที่ตึกกระจกปูนได้แล้วมีเพื่อนมันอยู่ด้วยคนหนึ่ง
ใครขับอะ
เข้าบ้านก่อนทีหนึ่งไหม
มึงหนีได้มึงหนีเลย
ทีหนึ่งไหมลุง
มึงหนีได้มึงหนีเลย
โอเคครับได้ครับ ได้ครับลุง
โหโดยเฉินดิลากตำรวจไปสอนอเลยสัตว์ดูดิโอ้โห
แต่ดูที่ลายเขาดิลุง อาวันไม่อย่างซิ่งอะนะเนี่ย
ยกล้อแต่ล่วงหมดอะถามไปแล้วดีได้กี่แผลวะเนี่ย
เอาวะเอาวะเอาวะขึ้นเหินใหญ่วะ ตรงนี้โคตรค้างอะลุงเป็นเหมือนผมปะ
เป็น
คือแบบมันค้างแล้วมันขับไม่ได้ด้วย ข้างหน้าลุงไกลๆโอ้โหศูนย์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 
โดนอะไรอ่ะ
ศูนย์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  โดนยิงมั้ง
เชี่ย
ยิงให้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันรอดทั้งสอนอเลยนะเฉินน่ะ
เย็ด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 ยกล้อเลี้ยงเย็ดเย็ดเย็ดอันนี้ลุงอันนี้
ไม่เอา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 
ตึงอ่ะยกล้อเลี้ยงเลยอ่ะ
คน เด็ดเคเบรกแบบรัวๆเอสเอสเอสเนี่ย
อะไรเข้าบ้าน ยางแตก
เฮ้ยแต่กูจูนใหม่กูจูนได้โหดมากเลยนะ34อ่ะลูกเล่นแม่งมีเยอะมากอ่ะ มันสามารถแรงได้กว่านี้อีกนะมันแรงได้กว่านี้อีกนะ34กว่า แล้วรถตำรวจก็สามารถแรงได้กว่านี้อีกแต่กูไม่ได้จูนให้มันอะไร
ตอนนั้นเขาขับจูนเก่าลุงก็หอบอยู่นะไอจูนเก่าลุงขับยากจัด
แล้วมึงเก็บรถที่กูจะเอาน้ำมันกูจะเอาน้ำมันเซิร์ฟ
ไม่รถผมไม่ใช่รถผม
เอารถมึงออกมาได้
ชีวะลงมาเห็นได้นะ
ไอ้แจ็คมาเอารถมึงคืนหน่อย รถมึงอยู่ไหนเซิร์ฟ เดี๋ยวเคเฉินลากทั้งสอนอเลย
เชียร์ดอ
เดี๋ยวตกงานแล้วมือขวา
จะไม่รอดแล้วนะ
เฮ้ยระวังระวังถอยถอยถอย
เรียบร้อยเรียบร้อยตกงานแล้วกู
ตกงาน
เอารถถอยไปหน่อยเอารถถอยไปหน่อยเอารถถอยไปหน่อยใครวะเนี่ยไอ้หลงเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้หลงถอยรถถอยไปหน่อยกูจะเบิกรถอยู่ตรงนี้
ลุงจะเบิกหรือผม
มึงเบิก
เข้าไปก่อนได้ไหมครับลุงกลับรถก่อนได้ไหมทีนึง
ได้
ครับรถติดครับรถติดประตู
ครับรถมันบั๊กติดประตูครับ มันบั๊กติด
ต้องเห็นประตูปะติดครับ
ไม่แล้วคนไปยืนเปิดประตูพี่ต้องคนไปดันประตูไว้อะ
ติดประตู
เดี๋ยวมองตัวให้
ได้
ดันไว้ดันไว้ โชว์ไปโชว์ไปเฮียโชว์ไปโชว์ไปให้เด็ก
ประตูนี้หน่อย
ตำรวจอยู่หน้าบ้านคนหนึ่งนะมันพลาดระวังระเบิดนะระวังระเบิดนะ ระวังระเบิดเฉินระวังระเบิดระวังระเบิด
จริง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 
เรียนเสร็จแล้วบอกนะ
รอระเบิดก่อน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 
ว่าไงว่าไงว่าไง
ประตูเล็กขนาดนี้
บอกให้ก่อน
ไม่รอระเบิดก่อนรอระเบิดก่อนรอระเบิดก่อนเพิ่งออกได้ยินเสียงตุ้มก่อน
ประตูเล็กขนาด
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นะ
รออ๋อระเบิดแก๊สระเบิดแก๊ส
รอระเบิดรอระเบิด
ระวังแก๊ส
บอกให้อะ
เราวางแก๊ส
ลำเลยอ่ะ
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวมา
นี่เราเขาระเบิดยัง
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วรอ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 ระเบิดรอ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 ระเบิด
น้ำมันไม่มีแล้วน้ำมันไม่มีแล้ว มีน้ำมันป่ะเซิร์ฟมีน้ำมันป่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
พี่หลง
พี่มี
เติมหน่อยครับเห็นแล้วเติม
ระเบิดแล้วนะนับเวลาเลยมาแล้วมาแล้วไม่ทันแล้วต้องไปต้องไป
ไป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 
ต้องไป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 ขึ้นรถเร็ว
ไปไปไปกูแตกกูแตกเอ๊ะ
ไปไหนแล้ว
อ่าที่ซ่อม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  ซ่อมก่อน เอ้า เฮียแล้วไง
เขาวางระเบิดมาครับเนี่ย
ABC
ผมมีชุบนะตีตีมีเปล่า
ชุบเลยพี่
พี่โนมีป่ะพี่ ยอดครับพี่
แดงไม่มีแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วพี่โนชุบแล้ว
เอาแม่งเดี๋ยวนั้นนะ ปัง หมดไปเลยตายตอบรักนอยอไหม
หายแล้วหายแล้วไม่อะ เอาไอ้เซิร์กกลับมาดิไอ้เซิร์กอยู่ไหนไอ้เซิร์ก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 อยู่ไหน
ยุทธธนาคาร
ใครมีเปียเอาศพตำรวจไว้ในบ้านนี้ไอ้นี่แม่งแสบ
อุ้ย
มีผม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 มี โอเคโอเค
นอนแป๊บ
ได้มาขับเลยนะมาขับแท็กเหรอ โอเคไปละไปละไปละผมใจเกาะหอ
ถึงของจริงบอกแล้วถ้าได้กำลังใจไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะเว้ย
ต้องหากล่องซ่อม
มันจะอยากอุ้มอีก ผมบอกเลยมันจะติดใจในเสพ
โอเคกำลังไป
คือที่นู่นมันไม่อุ้มเลยดิใช่ไหมพออยู่ที่นี่แล้วมันได้อุ้มแล้วมันจะแบบเสพติดการอุ้ม
อันนี้ไม่ได้หาวเพราะออกซิเจนในสมองน้อยนะหาวเพราะง่วงไอ้เหี้ย
ดูได้ป่าวะ นั่งดูดิ
ความเป็นหนึ่ง
ขอนั่งดูดิ
บ้านนะ บ้าน บ้าน บ้านเขาจะเอ้ยไหมบ้านต้องไปบ้านเท่านั้น
โอ้โหโดนดอกนี้ว่ะ
ฟังละเกมละ
ดับเอ้า
ครับ มานี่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 
คือรถแจ็คคือรถแจ็ค
เฮียพระเอกสัตว์ เฮีย
สวยว่ะ
เฮีย
ฮีโร่ของเฉิน
ฮีโร่ของเฉิน ฮีโร่ของเฉิน ฮีโร่ของเฉินด้วยสัตว์
แจ็คทางเข้าบ้านมีตะปูเรือใบทางเข้าเลยนะ
โอเคเข้าข้างหลังแล้วกันครับ
ฮีโร่ของเฉิน
โลปีโกปีกา กาโกเออ ก็รอเลย
ฮีโร่ของเฉินฮีโร่ของเฉิน
ทอม ล็อกเลยล็อกเลย
ระวังระเบิด
ต้องเผาต้องเผา ฝาก ได้เดี๋ยวผมอุ้มส่งไว้ก่อนได้
อ้าว34หายไปไหนอ่ะ
พัง
ลุง4พังครับเฉินไอ้เผาครับลุงหลบหน่อยเดี๋ยวเฉินรีบมา
ต้องถ่วงไว้ก่อนนะทางนั้นต้องถ่วง
น้ำมันไหม
เอาครับเอาโอเคครับพี่โอเคครับพี่ซ่อมไม่ได้ครับ
เปิดให้หน่อยครับเปิดหน่อยเดี๋ยวจะให้เผา
นี่ไงให้หลงใช้แท็กไงนี่ไงไอ้หลง
เออหลงส่งเวลาหน่อย
ไปถ่วงเวลาไปหลง
ไป
ไป
ผมรอยิงเอาวันให้
เดี๋ยวกูขึ้นไปด้วยเดี๋ยวกูขึ้นไปด้วย
โอเคลุงไปแล้วครับ
บอกไอ้เฉินโทรมานะได้เปลี่ยนคนต่อ
ได้เดี๋ยวบอก
ไอ้หลงไปถ่วงเวลา
ไปเลยเขาไม่ดักมั้ง
กูกำลังให้ไอ้เฉินน่ะ
ดักใช่ปะ
เก่งกว่ามึง
สี่คัน
กูกำลังสอนอยู่ มึงเตรียมตัวเลยไอ้หลงมึงยังไม่ใช่ราชางานดำแล้ว
มาขับลุง
อะไรนะแรงสัตว์ ขับเหมือนกันเลย เฮ้ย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 สวย ใช่เหรอไอ้หลงชอบกดดันเหรอเวลาผมนั่งอ่ะนี่จุดเหินนี้จุดเหินนี้ เอาเหินเบาวับโอ้โหหมุนติ้ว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  ปินลังกาหนึ่งทีโอ้โหสวยจัด ไม่ใช่หลงที่ทำไม่ได้ ปินลังกา100 รอบโชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยตำรวจตามไม่ทันเพราะว่าวางแผนไปหมดแล้ว มาแล้วชนหนึ่งทีจะเหินขอบขึ้นไปแต่ไม่ได้ครับผมตอนนี้เอาหลงได้ตรงไปเรื่อยๆราชางานดำครับผม ราชางานดำนี่ไม่ใช่ขับรถนะครับเสพครับผม เอาละครับเหงื่อหลงแบบแตกพับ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 ที่มือ แต่ฮอยังสปอตอาหลงอยู่เรื่อยๆครับผมยังตามได้เรื่อยๆกับแท็กคันนี้ ไม่กดดันเนาะ
โอ้โหลุงมากดดันจัดเลย
<laughs> ทำไมวะกูก็ไม่ได้พูดอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
กูแค่นั่งเฉยๆเต็มที่เหมือนว่ากูไม่อยู่ตรงนี้แล้วกัน เอาละครับตำรวจยังไม่มาเลยสักคันนะฮะจะทำยังไงครับตำรวจข้างหน้ามีหนึ่งคันเลี้ยวซ้ายหนึ่งทีหักได้ไวมากครับ reflex ครับไม่ธรรมดาเหนือมนุษย์จริงๆครับผม รู้จักป่ะด็อปเปอร์ พอยแบงค์ครับผม นักแข่งระดับโลก reflex เหนือมนุษย์ เขาไม่ใช่มนุษย์นะฮะคนนี้ เอาละครับตำรวจหลุดโค้งไปแล้ว ศพเหลือกี่นาทีอะครับ
เอาแต่แตกอึดนะลุงผมชนแรง
อึด
ยังไม่ขึ้นสีแดง
อึดมาก เฮ้ยได้ข่าวมึงไปซื้อแท็กมาเหรอ
ใช่ครับ ติดใจไปซื้อที่นู่นเลยอ่ะ
<laughs> แล้วดีวะดีวะ
ก็ดีครับแต่ว่ามันเลี้ยวไม่เท่าที่นี่ฮะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่แต่เทียบเท่าพอๆกับพรมแดงที่นู่นแล้ว
โอ้
ขับดีเลยครับ
คนเล่นก็หาว่าโปรนะครับตอนเล่นสมัย PB โปรครับโปรจริงฮะแต่เป็น pro player นะครับ กับอันหลงไหลคนนี้ฮะ
เขาเปิดปิดหวอได้ตลอดใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่ ไม่เฉิน
ลุงจะได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยิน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 
ลุงอยู่ไหนครับจะได้R34แล้วครับ
ตอนนี้ไอ้หลงกำลังอุ้มอยู่
ให้เอาR34ไปเชิญให้ที่ไหนนะครับ
เดี๋ยวรอที่บ้านก่อนก็ได้ รอที่บ้านก่อน
ได้ครับลุง
ใช่ใช่ใช่ ถ้าไม่ไหวเข้าบ้านนะ34 standby ไอเฉินอุ้มต่อ ชนไหมเนี่ยไม่ชน เฉียดแค่ปลายนิ้วแต่เขายังไปได้ฮะไอ้เหี้ยมุมซ้อม สัสๆ ในวัดต้องทำได้ทุกคนครับกับมุมนี้ อ๋อยังตามอยู่ตำรวจยังตามมาฮะตำรวจก็เหินได้เหมือนกันตำรวจบอกแค่นี้
โปรครับ professional
แค่นี้ยังทำได้ครับดูมาเหมือนกัน ตำรวจบอกว่าดูจุดเหินมาเหมือนกันครับ
คุณจัดเลย555
ไอ้หลงเป็นสไตล์ไม่เหมือนไอ้เซิร์กเลยฮะแล้วก็ไม่เหมือนผมด้วย อันนี้เขาเรียกว่าสายเหินของแท้34อยู่ได้34อยู่ซ้าย ลงซ่อมรถเนี่ย34อยู่ไหนอะ34อะ
เห็นเลยครับ
เอ้า
เพียบเลย นี่
ลุง
อยู่บ้านแล้วอยู่บ้านแล้ว อยู่บ้านแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังขับเข้าไปเลยครับ
โอเคโอเค
เนี่ยตำรวจนี่ไงอยู่แค่นี้ไงอยู่แบบยิบยิบย่อยๆอ่ะยิงลงสักคนนึงอย่างเงี้ยตัดไปทีละคันอุ้ย ตกใจเลยเฮียนึกว่ายิงกู
รอก่อนรอก่อนรอเฉิดก่อนถ้ามันระเบิดแล้วออกเลย ขึ้นรถไปก่อนขึ้นรถไปก่อนเผื่อเฉิดมันยังไม่มา กูชอบมึงขับเหินที่จริงว่ะหลง ซ้อมเยอะป่ะวะ มาศพมาศพมาศพ ไปลงเอาศพให้เฉิดเลย
โอ้ลุง
เอาไป
ลุงให้หลงอุ้มก็ดีอยู่แล้ว
เออเอาไปไอ้หลงมัน
ไอ้หลงไม่ได้พี่ตี้กูดิ
easy กูอะ
เออไปเป็นพิตตี้มาดิ ไอ้หลงไม่เป็นพิตตี้มันนะ ไปเป็นพิตตี้นั่งรถข้างสอนมาดิ
เร็ว
ทอมควันได้ยิงได้
โอ้ยโทษทีครับโทษทีโทษที โอ้ยยางแตก
Yeah พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู